Civic FE มีอาการไฟเกียร์กระพริบ เวลาขับออกไปมีอาการเกียร์วืด เกียร์เปลี่ยนช้า เป็นปัญหาที่อะไรคอยติดตามชมกันครับสำหรับ Civic FE เกียร์ CVT เจ้าปัญหาครับผม
เช็ครถก่อนเดินทางเหมือนเช็คอินก่อนเที่ยว ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจส่วนลดสูงสุด 30% มากกว่า 15 รายการ ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจ โปรโมชั่นดีๆ เดือนตุลาคม ส่งท้ายปีที่ SQUAD Service Center โปรเซสซีโร่เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระบบ 4,999 บาท น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรก พร้อมเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนโช้คอัพโชว่ารุ่นใดก็ได้ รับประกัน 1 ปีเต็ม แถมฟรีอะไหล่ช่วงล่าง เบ้าโช้คคู่หน้า ลูกปืนเบ้าโช้ค ยางกันกระแทก ยางกันฝุ่น โปรช่วงล่างด้านหน้า OEM ครบชุดเริ่มต้นเพียง 9,999 บาท Honda ทุกรุ่นมีของพร้อมติดตั้งเสร็จภายใน 1 วัน โปร flushing เกียร์ Honda ATF CVT พร้อมน้ำมันเกียร์แท้ศูนย์เริ่มต้นเพียง 4,500 บาทเท่านั้น ซื้อยางรุ่นใดก็ได้ พร้อมตั้งศูนย์และถ่วงล้อสลับยางฟรี 1 ปี เริ่มต้น 8,500 บาท ผ่อน 0% นาน 6 เดือน เฉพาะธนาคารกสิกรเท่านั้น และโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SQUAD Service Center นะครับในช่วงของซ่อมรถยนต์บ้านๆนะฮะก็วันนี้อยู่กับ Civic FE มีปัญหาในเรื่องของเกียร์ เปลี่ยนช้ามีอาการเกียร์กระตุกอยู่บ้างนะครับแล้วก็ลูกค้าแจ้งมาว่ารถคันนี้เนี่ยเคยทำการเปลี่ยนเกียร์มาซึ่งรถคันนี้ก็ได้มีการปรับแต่งเล็กน้อยนะครับแล้วก็ได้มีการใช้งานมาสักพักหนึ่งระยะหนึ่งในระยะแรกๆเนี่ยมีอาการที่เกียร์เหมือนกันมีอาการเดียวกันเลยในเรื่องของไฟเกียร์กระพริบนะครับเกียร์วืดนะครับเปลี่ยนช้านะครับซึ่งในการแก้ไขปัญหาของลูกค้าเนี่ยครั้งที่แล้วลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนเกียร์ไปนะครับผมแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยกลับมาเป็นอีกนะครับซึ่งเกียร์ที่เปลี่ยนไปของลูกค้าเนี่ยเป็นเกียร์มือ2เนาะแล้วต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเกียร์จริงๆแล้วเนี่ยในตัวโฉมของ Civic FC Cat ที่เป็น 1.5 FK 1.5 นะครับแล้วก็ Civic FE ที่เป็นเทอร์โบเนาะเครื่องเดียวกันหมดนะครับผมแต่ว่าในปัญหาที่เป็นกันอยู่บ่อยครั้งเนี่ยก็คือในเรื่องของเกียร์ CVT มันเกิดอาการที่แบบสายพานขาดบ้างหรือว่า torque เกียร์มีปัญหาบ้างนะครับ converter มีปัญหาบ้างนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวปกติของรุ่นที่เป็นเกียร์ CVT นั่นเองแต่ว่าคันนี้เนี่ย ได้ทำการเปลี่ยนเกียร์มาแต่ ผมเองได้มาพบเจอปัญหาอีกเล็กๆน้อยๆนะครับว่าในตอนที่เราได้ทำการตรวจเช็คจากโค้ดแล้วเนี่ยมีในเรื่องของโค้ดเกียร์เด้งโชว์ขึ้นมานะครับแล้วก็มีในเรื่องของการขับขี่แล้วมีอาการชะลอการเปลี่ยนเกียร์นานพอสมควรนะครับผมซึ่งตรวจเช็คเบื้องต้นในตัวของสายพานเกียร์ไม่ได้ขาดนะครับผมแต่ว่า ตัวนี้มีปัญหาที่อะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมปัญหามันหลักๆเลยแล้วกันนะครับก็แน่นอนครับด้วยรถเนี่ย gen แต่ละ gen เนี่ยทั้ง FC FK FE เนี่ยเกียร์มันใช้ด้วยกันได้เกียร์ลูกนี้ที่ลูกค้าไปเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ใช่เกียร์ตรงรุ่นอันดับแรกนะครับที่ผมจับได้เนี่ยเพราะว่ามันจะมีกล่องเกียร์อยู่ข้างหน้าอีกหนึ่งตัวแต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้กล่องเกียร์ลูกนี้มันจะไปอยู่ในโฉมไหนนะไม่รู้ว่า FC หรือ FK แต่ไม่ใช่ FE แน่นอนซึ่งเกียร์ลูกเก่าของ Civic FE ของลูกค้าตอนแรกที่ออกจากศูนย์มาเนี่ย ลูกค้าเขาได้ทิ้งไปแล้วซึ่งเกียร์ลูกที่2เนี่ยลูกค้าก็ได้ทำการเปลี่ยนจากที่อื่นมานะครับแล้วก็ได้ทำการสลับของบางอย่างที่เอาของเก่าเนี่ยกลับมาใส่ในของใหม่ด้วยเช่นกันผมเองก็เลยได้รื้อออกมาแล้วก็ได้เห็นบางจุดและว่า ปัญหาหลักๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดที่อะไรบ้างถามว่าในการของมาใส่แบบนี้ใช้ด้วยกันได้ไหมมันใช้ด้วยกันได้นะครับกับหลายๆ part แล้วกันนะแต่ผมมองว่าทำแบบนี้มันอาจจะแบบจบยากนิดนึงเพราะว่าหนึ่งเลยคือลูกค้าซื้อมือสองแล้วมือสองเนี่ยเราก็ไม่รู้อีกระยะเวลาเขาใช้กันมานานแค่ไหนแล้วซึ่งเกียร์เนี่ยบอกอย่างนี้นะครับว่าของโฉมเนี้ยจะมีแต่เกียร์ที่เป็นของไทยเท่านั้นจะไม่มีเกียร์เซียงกงนะครับผมถ้าเกิดว่าจะหามือสองมันจะต้องเป็นเกียร์ที่ รถไทยที่เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละนะครับที่จะเอามาใส่ซึ่งผมมองว่าคันนี้น่าจะเอาของโฉมอื่นมาใส่แทนนะครับเพราะว่าก่อนที่จะยกลงเนี่ยพวกชุดสายไฟทุกอย่างมันใส่เสียบด้วยกันใช้ด้วยกันได้แต่จะมีอยู่ไอ้กล่องข้างหน้านี้ที่ไม่ได้มีปลั๊กเข้าไปเสียบและไม่ได้ใช้งานกับปลั๊กตัวนี้นะครับแต่ก็ลูกค้าก็ใช้งานมาอยู่ระยะหนึ่งพอสมควรนะผมเองก็เลยไม่มั่นใจว่ามันเป็นของโฉมไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกันครับว่าปัญหาที่มันเกิดจากอะไรกันบ้างครับโอเคก็ได้ทำการรื้อเกียร์ออกมาเบื้องต้นแล้วนะครับพอรื้อเกียร์ออกมาเนี่ยผมเริ่มเห็นรหัสนะผมก็ได้ทำการเช็ครหัสเรียบร้อยแล้วแหละซึ่งเกียร์ลูกนี้นะครับลืมไปว่าในเครื่อง L15 เนี่ยที่เป็นเทอร์โบตัวเนี้ย มันจะมีของ Accord อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเกียร์เป็นของ Accord นะครับผมแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนแบบจุกจิกจุกจิกมาพอสมควรนะที่เห็นนะครับผมเพราะว่าเกียร์ของเดิมFE เนี่ย ระยะปลั๊กอ่ะมันใกล้เคียงกันแต่ว่าปลั๊กอ่ะมันจะมากันไม่ถึงซึ่งตำแหน่งของเซ็นเซอร์บางตัวเนี่ยมันจะไม่ตรงกันนะครับแต่ว่าถามว่าใส่กันได้ไหมใส่กันได้ครับแต่ก็ไม่มั่นใจว่าใส่ออกมาแล้วมันดีหรือเปล่านะอันนี้ส่วนตัวนะคือผมเองไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่า ไม่เคยเอาเกียร์ของ Accord กับเกียร์ของ FE มาผ่ารวมกันนะครับผมแต่ก็ที่เบื้องต้นเลยที่รู้แล้วว่าไอ้ตัวนี้ที่ผมบอกตอนแรกนะครับมันจะไม่มีปลั๊กมาเสียบข้างล่างนะครับผมซึ่งโค้ดรหัสเกียร์ของตัวนี้เป็นของ Accord ตัวปี 2021 นะฮะที่เป็นเครื่องโฉมเดียวกันเนี่ยแหละนะก็ไม่เป็นไรคืออันนี้มันไม่ได้ใช้แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือลูกค้าก็เคยใช้มาก็เท่ากับว่ามันคงใช้งานได้แหละนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนเซ็นเซอร์บางตัวนะครับผมเพราะว่าต้องบอกงี้ว่าในตัวเกียร์เนี่ยใหม่มากนะ แต่หัวหมูเนี่ยหัวเก่านะครับผมหัวหมูนี้เป็นหัวเก่าแล้วก็มีการผ่าเกียร์มาแล้วด้วยนะครับผมซึ่งเลยคิดว่าอาจจะมีการประกบในส่วนของหัวหมูใหม่เหมือนเวลาที่เราทำการดัดแปลงเกียร์นะครับก็อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วโอเคเอามันใช้ได้ก็ใช้ได้แล้วกันไม่เป็นไรแต่นะตอนนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งเลยคือไม่มีกองเกียร์มานะครับก็เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนใส่ให้ใหม่อยู่แล้วซึ่งเกียร์ตัวนี้เนี่ยตอนแรกผมพยายามจะหาเกียร์ที่มันตรงรุ่นนะครับก็มันใช้ระยะเวลาพอสมควรหาไม่ได้สักทีนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าลูกค้าผมขอ overhaul ดีกว่านะฮะก็เดี๋ยวจะทำการรื้อผ่า overhaul ออกมาดูอีกทีหนึ่งว่า overhaul ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็จะพบปัญหาอะไรข้างในหรือไม่เดี๋ยวคอยชมกันแล้วกันครับ ก็ในส่วนของการ overhaul นะครับเราก็ได้ทำการ overhaul เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ได้ทำการเปลี่ยนซีลต่างๆนะครับแล้วก็สายพาน CVT นะฮะก็อย่างที่แจ้งเอาไว้เบื้องต้นเลยคือว่ารถคันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนเกียร์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมแล้วก็ปัญหาของรถคันนี้เนี่ยซึ่งลูกค้าได้ทำการจูนรถมาค่อนข้างที่จะมีแรงม้าพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างแรงแหละเนาะระดับหนึ่ง วันแรกที่เราทำเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็สิ่งที่เราพบเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อ torque ต่างๆนะครับที่มันมีอาการไหม้นะครับสลิปบ่อยๆ ครั้งเนื่องจาก boost overboost เยอะนะครับแล้วก็รถไม่ไปอ่ะเหมือนรถคลัตช์ลื่นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็สมองเกียร์เนี่ยค่อนข้างสกปรกพอสมควรในส่วนของวาล์ว body นะครับผมก็เลยทำให้ตอนออกตัวเนี่ยเกียร์ delay นั่นเองนะครับก็ต้องมองอย่างนี้ว่า ในปัญหาของรถเกียร์ออโต้เนี่ยเกียร์ออโต้เลยแล้วกันนะส่วนใหญ่แล้วที่เวลาเราใส่เกียร์ตอนช่วงเครื่องเย็นหรือเครื่องร้อนก็ตามเนี่ยใส่เกียร์ D หรือใส่เกียร์ R เนี่ยแล้วรถมัน delay เนี่ยมันไม่ยอมไปสักทีเนี่ยนับวิได้เลยนะประมาณสัก2ถึง3ถึง4 5 วิเนี่ยแล้วค่อยเดินออกไปปึ๊กเข้าไปเนี่ยอันนี้คือเป็นในเรื่องของเกียร์สกปรกนะครับผมถ้าเกิดว่ามีอาการนี้แก้ไขเบื้องต้นได้โดยการที่เรา flushing เกียร์สามารถช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนกองเกียร์นะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่หนักมากมันมีสิทธิ์อาจจะหายและมันอาจจะไม่หายก็ได้นะครับอันนี้บอกเผื่อให้กับท่านผู้ชมไว้เพื่อจะได้ ดูแลรักษารถของท่านเองนะครับผมส่วนต่อมาในเรื่องของอาการไฟเกียร์กระพริบหรือว่ารถเริ่มเกียร์สลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกระบบภายในเกียร์แล้วนะฮะก็อย่างรถคันนี้เนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของตอนแรกที่มาแล้วเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนช้าแบบหน่วงมากนู่นนี่นั่นมากมันก็หลายอย่างมากเข้าเกียร์ดีรถประมาณสัก5วิกว่าเลยด้วยมั้งนะครับรถขยับตัวออกไป เราเติมคันเร่งแค่แบบแค่จะปล่อยให้รถมันไหลอ่ะมันดันกลับลื่นเลยทันทีวื้อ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 เหมือนรถจอดอยู่เฉยๆแล้วรถมันแค่ไหลๆคันๆไปแล้วก็ล่อฟาดนะครับเหมือนอารมณ์คล้ายๆสายพาน CVT ขาดนะครับแต่คันนี้เนี่ยสายพาน CVT เกือบขาดนะครับยืดพอสมควรแล้วแหละนะฮะแต่ว่ายังไม่ถึงกับขาดแต่ปัญหาของคันนี้คือหม้อ torque ไหม้นั่นเองนะครับผมก็คือเลยไม่มีแรงเหวี่ยงที่จะเอารถเนี่ยฉุดกระชากออกไปนั่นเองโดยประมาณอันนี้พูดคร่าวๆให้กับท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะนะครับผมก็ ในส่วนของรถคันนี้เราได้แก้ไขปัญหาจบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ในส่วนของล่าสุดที่เรา แก้ไขปัญหาไปรอบที่2นะต้องใช้คำว่ารอบ2เพราะรอบแรกเนี่ยเราประกอบเกียร์แล้วเรายกขึ้นเนี่ยเรายังเจอปัญหาในเรื่องของเกียร์ delay อยู่นะครับแต่ว่ารอบที่2เนี่ยเรายกขึ้นอีกทีนึงแล้วก็เอาสมองเกียร์ออกมาเนี่ยมาทำการตรวจเช็คล้างดู choice แรกถ้าเกิดว่าล้างแล้วมันไม่ไหววาล์ว body มีปัญหาจริงๆเนี่ยคงจะต้องเปลี่ยนแต่ว่าโชคดีว่าวาล์ว body มันแค่ตันเฉยๆนะครับมันก็เลยได้ทำการล้างเกลี้ยงแบบเกลี้ยงเลยสมองเกียร์นะครับผมแล้วก็ได้ทำการประกอบแล้วตอนนี้ขับใช้งานได้ปกติแล้วและอีกหนึ่งปัญหาที่เจอกันเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับรถที่ remap กับเกียร์ออโต้หรือเกียร์ CVT นะครับผมก็ อย่างรถคันนี้เนี่ยผมคาดว่า boost เนี่ยมันค่อนข้างมาฟาดไวนะครับฟาดไวเลยทำให้เกียร์เนี่ยมันจับไม่ทันนะครับผมพอเกียร์คลัตช์มันจับไม่ทันเนี่ยมันเลยทำให้เกียร์มันสลิปอยู่บ่อยๆ ครั้งวืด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 เหมือนรถอยู่กับที่แต่รถไม่ไปอ่ะแต่ boost มันไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับฟาดไปฟาดมาจนเลยทำให้ตัว torque เนี่ยมันไหม้นั่นเองอย่างที่ผมบอกนะครับผมซึ่งฝากกับท่านผู้ชมทุกท่านละกันนะครับที่ ทำรถแรงๆนะก็พยายามดูหมั่นดูหน่อยหรือก็ไม่ก็ในเรื่องของการขับขี่ด้วยละกันนะครับบางทีแล้วคือด้วยเกียร์เนี่ยมันยังไม่มีคนที่ modify มั้งนะถ้าผมจะไม่ผิดนะหรือถ้าเกิดว่าใครที่ทราบนะว่าแบบใครสามารถ modify เกียร์ CVT ได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกับท่านผู้ชมคนอื่นๆได้เลยนะเพราะว่าผมเองยังไม่เห็นเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่ามีก็ฝากคอมเมนต์ละกันนะให้กับท่านผู้ชมคนอื่นที่แบบสนใจที่ทำรถแรงเนี่ยเราก็อยากจะโมเกียร์ CVT ไปด้วยให้มันดีขึ้นเพื่อในการขับขี่ที่แบบสนุกขึ้นเนี่ยมันก็ถ้ามันทำได้มันดีครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยังทำไม่ได้นะอย่างรถคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำและยังทำไม่ได้เนี่ยคือยังเป็นคงยังเป็นเกียร์เดิม standard อยู่แบบนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับว่าให้ ทำแรงมากหรือว่าให้ boost มันติดเร็วเกินไปนะครับผมซึ่งก็ตรงนี้อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าของรถแล้วก็ ช่างเนาะแล้วก็ช่างจูน remap ละกันนะครับผมก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้าอันนี้ก็ต้องคุยกันเองดูว่าไปท่าไหนดีนะครับซึ่งถามว่าคันนี้ขับดีไหมผมว่าก็ขับดีระดับหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างแรงอ่ะแต่มันก็อย่างที่บอกครับมันก็แรงตามตังพังตามตีนนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ชัดเจนของทุกท่านอยู่แล้วแล้วก็ของทุกคนอยู่แล้วที่แบบอยากทำรถแรงนะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาได้ก็คงจะแบบแรงเลยอะนะคันนี้นะครับแล้วก็คงขับสนุกได้เลยทันทีนะครับผมมาก็ในส่วนของการทดลองนะเดี๋ยวผมจะพาให้ทุกท่านไปชม ก่อนเบื้องต้นละกันสำหรับรถคันนี้ที่ ผมบอกว่า boost มันติดไวพอ boost มันฟาดปุ๊บแล้วรถมันอยู่กับที่นั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็จะให้ดู boost อยู่ฝั่งขวามือนะนี่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ30หน่อยนะผมจะลองเหยียบคันเร่งนะ เห็นอะไรไหม ว่า boost มันเกินไปแค่ไหน นี่รถยังไม่เดินเลยยังแค่60เอง นะครับผมนี่แหละสาเหตุแบบนี้แหละที่จะทำให้ตัว torque เนี่ยมันลื่นไวแล้วมันไหม้นั่นเองครับ อีกรอบนะ นี่รถยังไม่ไปเลยนะ ครับอารมณ์คลัตช์ลื่นอะอารมณ์นั้นเลยซึ่งก็ต้องบอกงี้ครับเนี่ยในสาเหตุแบบนี้นี่ที่ทำให้เกียร์มันพังไวก็จะเป็นเพราะหนึ่งเลยคือเรื่องของปัญหาคนขับแน่นอนและอันดับแรกนะครับอันดับ2 tuner ก็น่าจะต้องการอยู่แล้วแหละว่าต้องจูนให้กับเจ้าของรถพึงพอใจมากที่สุดเพื่ออาจจะลูกค้าอาจจะบอกว่าพี่ขอแรงๆอ่ะนะมันก็เป็นมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับซึ่ง boost มันก็ไปค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ ถามว่าในการขับขี่แบบนี้เนี่ยเป็นอันตรายไหม ถ้าเจ้าของรถนะครับถ้าเกิดสมมุติเจ้าของรถก็แบบไม่ค่อยๆขับอะไรเงี้ยค่อยๆไต่ความเร่งไปอะไรเงี้ยไม่แบบแซดบ่อยๆอ่ะผมว่ามันก็ยืดอายุได้ระดับหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็คือปลายเหตุครับเพราะต้นเหตุเนี่ยมัน overboost เยอะมากนะครับผมเพราะโดยปกติแล้วเวลาเราขับเนี่ย ปกติคือ ไต่ความเร็วไปต่อให้เหยียบคันเร่งจมมากแค่ไหนหรือเร็วแค่ไหนเนี่ย boost มันก็จะคงที่อยู่ประมาณบาร์เศษๆนั่นเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่าพอเราทำให้มันแรงขึ้นไปแล้วเนี่ย boost มัน overboost ไปเยอะเนี่ย เกียร์มันเลยรับไม่ไหวประมาณนี้เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้แล้วกันเผื่อว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับผมก็เผื่อถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะ overhaul เกียร์นะครับก็สามารถนำรถเข้ามา overhaul กับเราได้นะครับซึ่งเราก็รับทั้ง Honda Toyota นะครับผมแต่ดีเซลผมไม่รับนะครับเพราะว่าผมยังไม่ชำนาญพอนะครับผมก็ในส่วนของรายละเอียดการ overhaul เกียร์นะครับก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเรารับประกันให้1ปีนะครับผม1ปีเต็มนะหรือ 25,000 กิโลนั่นเองนะครับผมก็อยู่ในระยะใดระยะหนึ่งก็ได้แล้วแต่ที่ลูกค้าใช้งานนะครับผมส่วนใหญ่ผมทำแล้วผมทำทีเดียวจบนะครับก็คือเปลี่ยนทุกอย่างนะครับก็อยู่ในงบซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าราคาของแต่ละที่เนี่ยถูกแพงไม่เท่ากันนะครับผมก็อยู่ที่ดุลพินิจของ ท่านผู้ชมแล้วกันก็ลองศึกษาดูแล้วก็ลองสอบถามสถานที่อื่นๆดูก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวของผมเองผมทำทีเดียวผมเปลี่ยนหมดเลยนะครับผมเพื่อจะได้ทำทีเดียวจบครับเพราะว่าในส่วนของ process งานของอู่เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่ามันไม่อยากยกเกียร์บ่อยๆครับ <laughs> ไม่อยากผ่าเกียร์บ่อยๆครับ1คือเสียเวลาครับ2คือปัญหาอื่นๆมันจะตามมาเรื่อยๆครับก็เลยไม่อยากทำหลายๆรอบนั่นเองครับก็อยากทำทีเดียวจบครับผมประมาณนี้นะก็ฝากแล้วกันสำหรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โปรโมชั่นตอนช่วงนี้นะในช่วงของสิ้นปีนี้โปรโมชั่นของเราค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากเยอะมากจริงๆสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับกับราคาของเราที่มีส่วนลดถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็ไปตรงกับโปรโมชั่นอันไหนลูกค้าก็ลองเข้าไปดูแล้วกันกับอย่างเช่นแบบของเหลวอยู่ 4,999 บาทนะครับก็คือเปลี่ยนเป็น set zero ทั้งหมดเลยนะครับเผื่อจะออกต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้หรือจะเป็นพวกโช้คต่างๆนะครับเปลี่ยนโช้คพร้อมของแถมอีก4อย่างช่วงล่างเริ่มต้นที่ 9,999 บาทอย่างเงี้ยนะครับก็เผื่อว่าเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าแล้วกันนะแล้วก็แนะนำว่าช่องทางที่จะสอบถามหรือ ช่องทางที่จะติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับก็ทางด้านล่างของเราได้เลยนะในที่เป็น QR code จะเป็น Line แอดของเรานะครับสามารถแอด Line แอดแล้วก็สอบถามแอดมินในเรื่องของนัดคิวเข้ามาทำการซ่อมละกันนะครับผมก็ฝากไว้ SQUAD Service Center ครับผมร้านของเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 9 โมงถึง 1 ทุ่มครับผมร้านของเราอยู่แถวจตุโชตินะใกล้กับเขตสายไหมใกล้กับวัชรพลนั่นเองนะครับไปมาสะดวกอยู่เรียบมอเตอร์เวย์นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับ 099-953-5251 และ 081-886-4461 นะครับผมเวลาทำการของเรา 9 โมงถึง 1 ทุ่มแนะนำว่าให้ติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาในช่วงเวลาทำการนะครับถ้าเกิดว่านอกเวลาทำการแล้วส่วนใหญ่ผมเองจะไม่ค่อยได้ตอบนะครับผมแล้วก็น้องๆก็กลับบ้านกันหมดแล้วอาจจะทำให้ ลูกค้าอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันกับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ในช่วงซ่อมรถยนต์บ้านๆครับผมก็ปั๊บเองครับลาไว้ก็เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
เช็ครถก่อนเดินทางเหมือนเช็คอินก่อนเที่ยว ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจส่วนลดสูงสุด 30% มากกว่า 15 รายการ ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจ โปรโมชั่นดีๆ เดือนตุลาคม ส่งท้ายปีที่ SQUAD Service Center โปร Set Zero เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระบบ 4,999 บาท น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรก พร้อมเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนโช้คอัพโชว่ารุ่นใดก็ได้ รับประกัน 1 ปีเต็ม แถมฟรีอะไหล่ช่วงล่าง เบ้าโช้คคู่หน้า ลูกปืนเบ้าโช้ค ยางกันกระแทก ยางกันฝุ่น โปรช่วงล่างด้านหน้า OEM ครบชุดเริ่มต้นเพียง 9,999 บาท Honda ทุกรุ่นมีของพร้อมติดตั้งเสร็จภายใน 1 วัน โปร flushing เกียร์ Honda ATF CVT พร้อมน้ำมันเกียร์แท้ศูนย์เริ่มต้นเพียง 4,500 บาทเท่านั้น ซื้อยางรุ่นใดก็ได้ พร้อมตั้งศูนย์และถ่วงล้อสลับยางฟรี 1 ปี เริ่มต้น 8,500 บาท ผ่อน 0% นาน 6 เดือน เฉพาะธนาคารกสิกรเท่านั้น และโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมาย ที่ Squad Service Center เราดูแลรถคุณครบวงจร ตรวจเช็ค 32 รายการ ตั้งศูนย์ ถ่วงล้อ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซ่อมช่วงล่าง โช้ค ยาง และอะไหล่คุณภาพ เปิดบริการทุกวัน 9 โมงถึง 1 ทุ่ม ย่านรามอินทราจตุโชคใกล้ทางด่วน ติดต่อได้ที่เบอร์ 099-953-5251 ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร